ยุ่งกับมันได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีความรู้เนี่ยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ยุ่งให้ยุ่งกับบอทนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยกำไรนะทุกคนนะครับ ของเดือนที่แล้วนะครับ ก็ค่าเฉลี่ยกำไรเดือนที่แล้วนะครับ เอ่อ record summary ค่าเฉลี่ยกำไรของเดือนที่แล้วนะครับ ตกประมาณ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ คิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ที่ได้กำไรกันมานะครับ เดือนนี้แค่ไม่กี่วันขึ้นมาแล้วประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ เดือนนี้ก็เดือนนี้ต้นเดือนว่า ว่าไม่มีกำไรก็กำไรดีเหมือนกันนะ นะครับ เดี๋ยววันนี้ วันนี้จะเป็นการเอ่อลักษณะของ meeting ของการพูดคุยดีฝ่า เพราะว่ามันจะได้มันจะได้แบบ สื่อสารกันแบบ ให้ตรงว่าสมาชิกก็ต้องการอะไรนะครับ โอเค เบื้องต้นเดี๋ยวผมขออัดวิดีโอก่อนนะครับ เดี๋ยวอัดวิดีโอแป๊บนึงนะ เบื้องต้น start recording โอเคสวัสดีครับ ทุกต้นเดือนนะครับ ทุกเสาร์ต้นเดือนนะครับ เราเจอกันเดือนละครั้งนะครับ วันนี้วันที่สี่ เดือนสิบนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็วันนี้นะครับ สมาชิก ทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ย เข้ามากันเยอะนะครับ แล้วก็มีสมาชิกใหม่ ที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ยัง ยังสร้างบอทไม่เป็นกันนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ วิธีการสร้างบอทนะครับ แชร์หน้าจอ โอเค CoinHopper แชร์ นะครับ ใน การในการสร้างบอทนะครับเอ่อเวลาเราเข้ามาที่แรกเลยนะครับ ไอตัวไอตัวสองปุ่มนี้มันจะไม่มีนะครับ เราจะมีปุ่มสองเอ่อเราจะมีปุ่มสองปุ่มก็ต่อเมื่อนะครับ เรามีการ ซื้อแก๊สแล้วนะครับ เวลาเราจะกดบอทนะครับ เราจะกดรูปตุ๊กตานะครับ มุมซ้ายนะครับ ถ้าเวลาเราเติมแก๊สเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีตุ๊กตาข้างซ้ายมือนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ นะครับ มาสิลูก กดเข้ามาปุ๊บตรงนี้มันจะว่างนะครับ มันจะว่าง มันจะโล่งเลยนะครับอ่าวิธีการมันจะมีปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มบวกเลยครับ กดปุ่มบวกนะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อบอทนะครับ อ่าตั้งชื่อบอทอะไรก็ได้นะครับ ที่เราที่เราชอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ test นะครับเอาไว้ test โอเคนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับคือ เราต้องไปเอา เอ พี ไอ key ที่เราสร้างไว้ในตัว Bitget นะครับ ก่อนที่เราจะสร้าง เอ พี ไอ key ในในตัว Bitget นะครับ ให้เรา copy นะครับ copy ไอ พี ตรงนี้นะครับ ซึ่งของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ เรา copy ไอ พี ไปนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในตอน ตอนสร้างบอทนะครับ เขาจะถามว่าเฮ้ยคุณจะใช้ ไอ พี อะไรใส่นะครับอ่า พอคุณพอคุณคุณสร้าง เอ พี ไอ เสร็จปุ๊บนะครับ คุณจะได้นะครับ แชร์แถบนี้แทนนะครับ ตรงเนี้ยคนชอบผิดกันนะครับ อันนี้ผมจะผมแชร์เลยเดี๋ยวผมลบทิ้งนะครับเอ่อตรงเนี้ยคนชอบผิดกันเขาเข้าใจผิดว่า Secret Key คือ Passphrase นะครับ จริง ๆ แล้วอ่ะในตัวใส่ใส่ในตัวบอทนะครับ มันจะมี สาม ส่วนสำคัญที่เราต้องใส่นะครับ ก็คือ เอ พี ไอ Key นะครับ อ่าเรา copy เลยนะครับ copy เอ พี ไอ Key นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในบอทนะครับ เอามาใส่ในบอทนะครับ เอ พี ไอ Key นะครับ แล้วก็ เอ พี ไอ Secret ครับ เอ พี ไอ Secret นะครับ อ่า แล้วก็มา copy เลยครับ Secret นะครับ copy ไปเลยนะครับ สังเกตไหมครับ ไอ พี นี่ที่ผมก๊อปมาผมเอาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เราเอามาใส่ตรงนี้ครับ เอ พี ไอ Secret นะครับ แล้วก็ Passphrase ครับ Passphrase ที่เราตั้งไว้นะครับ บอทนะครับ เป็นตัว เอช เก้าเก้า บี นะครับ เอช เก้าเก้า บี นะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัว Lily M ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ แล้วก็ Exchange Bitget ที่เดียวนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ Coin Hopper เรารันได้ที่เดียวนะครับ คือ Bitget นะครับอ่าแล้วก็กด Create เลยครับ พอกด Create เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ อันนี้สำคัญเลยนะครับสำคัญเลยนะครับก็คือนะครับเอ่อถ้าเราต้องการ save นะครับ access list นะครับ ถ้าเราต้องการ save นะครับ เวลาให้เราเวลาเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะ wait signal ทุกเหรียญเลยนะครับ ถ้าใครต้องการ save ดอดาวไม่เกินเจ็ดนะครับไม่ไม่เกินเจ็ดถึงแปดนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้คุณกด wait signal นะครับ แล้วก็กด recommend นะครับ แล้วก็ on สำหรับสาย save นะครับกำไรไม่ขี้เหร่ครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ แต่ดอดาวมันจะต่ำมากนะครับสำหรับคนทุนเกินห้าหมื่นนะ จริงๆ ผมแนะนำให้ใช้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือ recommend นะครับ แล้วก็ on นะครับ เดี๋ยวผมเช็คเหรียญก่อนตึ๊ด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  dot e นะ a t h i โอเค โอเค แล้วก็ confirm ครับ พอ confirm เสร็จครับ เหรียญที่ไม่มีใน list นะครับ มันจะหายไปเห็นไหมครับ ตัวสีน้ำเงินมันจะหายไปนะครับ อันนี้สำหรับสาย save นะ จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนอ่ะใช้แบบนี้ เอาจริงๆแล้วอยากให้อยากให้ใช้แบบนี้นะครับสำหรับทุนห้าหมื่น up นะครับ อันนี้ผมจะ test แต่ว่าอันนี้มันจะต้อง test ตัวตัวบอท Lady M นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บผมเอาทุกอย่างเลยนะครับ เอาทุกอย่างเลยนะครับ ผมผมก็จะเลือก on นะครับ A double L นะครับ on แล้วก็กดใหม่นะครับ กด on ใหม่ confirm นะครับ ปึ้ง มันก็จะมาทุกเหรียญนะครับทีนี้อ่ะจากเหรียญที่เมื่อกี้ที่ที่ไม่ wait signal นะครับ แล้วนะครับที่สำคัญนะครับ ปุ่มข้างบนนะครับ มันเอาไว้สำหรับเปิดให้บอททำงานเพราะอย่าไปเปิดนะครับ เพราะว่าเห็นบางคนไม่ใช่บางคนดิหลายคนเลยนะครับ เปิดทุกเหรียญเลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่า มันจะเทรดทุกเหรียญเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ safe mode นะครับ safe mode ผมไม่แนะนำให้ให้ปิดนะครับให้มันเปิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับดีสุดแล้วนะครับ เพราะว่า safe mode เนี่ยถ้าใช้งานเป็นกำไรดี แต่ถ้าใช้งานไม่เป็นนะครับ พอร์ตอาจเสียหายได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นที่เห็นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นเนี่ย ก็คือนะครับ เอา บอทฉันหายไปไหนแล้วโอ้อยู่นี่นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราโยกเงินเข้ามาที่ future นะครับ ความเสี่ยงนะครับ ที่นี่ผมตั้งความเสี่ยงแล้ว ความเสี่ยงนะครับ แนะนำให้เป็น moderate นะครับ moderate อ่า ซึ่งซึ่งมันตั้งมามาอยู่แล้วนะครับ เป็น default มันเป็น moderate อยู่แล้วนะครับ fund rate ผมใช้เอ่อ compound นะครับ compound stop loss หกสิบห้า order limit สิบห้า แล้วก็ D limit ห้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ กด run นะครับ กด run กด run ปึ้งนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ มันจะมีจำนวนเงินโผล่ขึ้นมา อันนี้มันบอกว่ารอมุดทำงานนะครับ รอมุดทำงาน เอ่อ ใครกดรับคนเข้าห้องได้ไหมครับแป๊บหนึ่งนะ รอไม่เกินห้านาทีนะครับเดี๋ยวมันก็ทำงานนะครับ เอหนึ่งสี่
หนึ่งค่ะเข้าห้องได้ไหมคะนอกจากโมอะตอนเนี้ยหรือว่าโมได้อยู่แล้วคะพี่ป๋อง
โอเคมาแล้วครับเห็นไหมครับ อ่า โอเค ทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับ พอหลังจากที่บอททำงานแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จะมีตัวเลข balance ขึ้นมานะครับ balance ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี margin ขึ้นมานะครับสามบอทนี้นะครับ ใช้ใช้แก๊สถังเดียวกันนะครับ ไม่ต้องเติมเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็นะครับ balance เนี่ยก็คือเงินคงเหลือปัจจุบันในพอร์ตนะครับ ส่วน margin เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นแปดร้อยหรือเก้าร้อยอะไรต่างๆพวกเนี่ย บางทีมันติดลบอยู่อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ยหมื่นห้านะครับ ก็ติดลบอยู่ประมาณพันประมาณแปดเก้าร้อยมันก็เหลืออยู่ประมาณหมื่นสี่เป็นเป็น margin นะครับ อันนี้เป็น unrealized พี แอนด์ แอล นะครับ ก็คือยังขาดทุนทิพย์อยู่นะครับ โอเค ที่ย้ำห้ามที่ย้ำเตือนนะครับ ที่เห็นข้อผิดพลาดของสมาชิกก็คือนะครับหนึ่งไปเปิด on นะครับ ไปเปิด on ทุกเหรียญแปลว่าบอททำงานนะครับ แล้วก็สองนะครับ ไปปิด safe mode นะครับ ซึ่ง safe mode เนี่ยถ้าเทรดไม่เป็นนะครับ แนะนำอย่าทำนะครับ แนะนำอย่าทำโอเคนะครับตึ๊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 บทีนี้ในการเราอยากรู้ว่าเหรียญไหนทำงานบ้างนะครับ ให้เรามาเปิด show on only นะครับปิ้งเข้ามานะครับอ่ะอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันไม่ทำงานแล้วนะครับ มันไม่ทำงานแล้ว โอเคเดี๋ยวผมสมมุติ สมมุติให้สักเหรียญละกัน
พี่ปองครับมีคำถามครับ คือ ตรง Wait Signal เนี่ยคือเป็นการเลือกเลือกเหรียญ หมายถึงว่าไอเหรียญที่ให้ติ๊กคือเป็นเหรียญที่แบบมันไม่ค่อยวิ่งหวือหวาครับ ถึงให้แนะนำให้เป็น Wait Signal ที่ที่ใช้คำว่า recommend นะครับ
recommend เนี่ยก็คือเหรียญที่สภาพคล่องสูงครับแล้วก็ เอ่อทุกเหรียญมีโอกาสวิ่งหวือหวาหมดถ้ามันเป็นเทรนของมันจริงๆนะถ้ามันเป็น wave สามของมันจริงๆปุ๊บมันมันก็วิ่งทุกเหรียญแหละแต่ทีเนี้ย บอทบอทเราเนี่ยมันไม่กลัวเรื่องการวิ่งขึ้นวิ่งลงหวือหวานะครับมันยิ่งชอบ ยิ่งหวือหวาดียิ่งชอบแต่ ที่เราให้เลือกตัว recommend เนี่ยเพราะว่า นะครับ สภาพคล่องเหรียญเหล่านี้มันจะเป็น top ยี่สิบของทุกเดือนนะครับทุกเดือนเนี่ยมันจะมีเหรียญที่สภาพคล่องสูงครับ เอ่อสภาพคล่องสูงเราดูจากไหนครับอ่าเราดูจาก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แชร์จากนี้แชร์โอเค เหรียญสภาพคล่องสูงนะครับตลาดแลกเปลี่ยน นะครับแป๊บหนึ่ง อนุพันธ์ บางทีอ่ะนะครับบางทีเหรียญถ้าเป็นเหรียญเล็กแล้วอ่ะพอร์ตเราใหญ่นะครับบางทีอ่ะ มันไม่สามารถทำกำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับปริมาณการเทรด อ่าโอเค เนี่ยครับมันก็จะบอกเลยว่าเหรียญสภาพสภาพคล่องสูงอ่ะคือเหรียญไหนบ้างจะเป็น top ยี่สิบของแต่ละเดือนนะครับทุกต้นเดือนปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมาเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนให้ทีหนึ่งว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยเหรียญไหนน่าเทรดอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว ตัวเอ่อ ตัว recommend นะครับ recommend นะครับอย่างอย่างเดือนนี้นะครับก็จะมีประมาณเนี้ยนะครับ ตามที่แนะนำมานะครับ ก็ จริงๆแล้วความผันผวนเหรียญเหล่านี้มันมันค่อนข้างต่ำเลยนะเพราะหลักๆมันเป็นเหรียญใหญ่นะครับเป็นเหรียญใหญ่อย่างอย่างเช่น Aave Cardano Aptos นะครับ เอ แวค บี ซี เอส
พี่ป๋องเสียงเสียงสะท้อนนะคะพี่เสียงสะท้อนนิดนึงค่ะพี่
บี เอ็นบี
ใช่มันสะท้อนน่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขอให้พี่ป๋อง set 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 ไมค์ใหม่แป๊บนึงนะ
Let's get by, bro. Bye.
ถึงตรง
เราถึง
Waste Signal ครับ ที่เป็นเหรียญสภาพคล่องสูงครับ
Signal แชร์หน้าจอ Hopper ผมไม่ได้อัดผมไม่ได้อัดวิดีโอแล้วนะครับ เราที่เราตั้งค่าเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทรดให้สักเหรียญหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวดูว่าเหรียญทำงานตรงอยู่ตรงไหนอะไรนะครับ
พี่ปองครับ แบบนี้หมายความว่าแบบ สมมติมันมีสัญญาณเข้ามา เยอะๆครับ คนที่เปิด Wake Signal นี้จะได้จะเท่ากับว่าเปิดเหรียญน้อยกว่าเพื่อนไหมสมมติแบบมันมีสัญญาณพวกเหรียญที่มันไม่อยู่ใน Wake Signal มา
จะไม่ได้เหรียญนั้น
แล้วกลาย
จะไม่ได้เหรียญนั้น
กับคนที่ที่ที่เปิดออยู่แสดงว่าคนที่เปิดอจะจะเปิด position เยอะกว่าถูกไหมครับ
เอ่อ maximum มันสิบห้าครับ สิบห้าเนี่ยก็คือเปิดได้แค่สามสิบก็คือเหรียญมันมีเป็นร้อยอ่ะมันก็มันมีค่าเท่าเดิมแหละจริงๆแล้วอ่ะแค่เราเลือกเหรียญน่ะที่มันมีความผันผวนต่ำแล้วก็สภาพคล่องดีแค่นั้นเอง แล้วก็มันปลอดภัยแล้วก็มันรองรับ volume ใหญ่ๆได้สิ่งที่เราสิ่งที่เราสื่อนะครับ สิ่งที่เราต้องการให้สื่อนะครับแล้วก็ ที่สำคัญพี่ลอง test เฉพาะ เหรียญและ recommend แล้วนะครับดอดาวไม่สูงเลยเออสภาพตลาดที่ผ่านมานะครับ ดอดาวพอร์ตปกติเนี่ยมันไปของผมว่าไปประมาณสิบสิบสี่สิบห้าเลยนะ ประมาณสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอยู่ประมาณเนี้ย แต่ว่าพอร์ตที่ผมใช้เหรียญ recommend อ่ะมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดเองอ่ะหกเจ็ดแปดอยู่ประมาณเนี้ยไม่ไม่ไม่สูงนะครับแล้วก็ ปัจจุบัน ปัจจุบันเท่าไหร่แป๊บนึงนะแต่ว่ามันเป็นของอีกแอปนึง อันนี้ไม่ให้ดู เอ่อปัจจุบันอยู่ที่ สองนะครับอยู่ที่สอง ถือว่าดาวมันต่ำมันต่ำมากมันต่ำมากมันต่ำเตี้ยได้ดินมากเลยนะครับแล้วก็หนึ่งอ่ะ นาทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเทรดนะครับ จริงๆแล้ว ทุกคนเข้ามาในโลกการลงทุนนะครับ หลักๆเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ กำไรจากการลงทุนนะครับเอ่อการเทรดกับการลงทุนจะต่างกันตรงไหน นะครับการเทรดเนี่ย กับการลงทุนการเทรดเนี่ยเราอาจจะหวังผลกำไรในในระยะสั้นนะครับแต่การลงทุนเนี่ย มันเราหวังผลในระยะยาว ของเราเนี่ยเป็นการเทรดแบบการลงทุนเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะต้องหวังผลในระยะยาวนะครับเพราะว่าบางที บางทีนะครับอ่าอธิบายอธิบายการทำงานของบอทก่อนนะครับตัวบอทเองเนี่ยมันไม่ได้ทำกำไร ทุกวันเสมอไปนะครับ บางคนอาจจะมีกำไรบ้างไม่มีกำไรบ้างปนกันไป เคสที่เจอปัจจุบันเนี่ยนะครับมีเคสเอ่อที่ไม่เคยมีกำไรเลยสองเดือนมี นะครับ แล้วก็เคสที่มีกำไร ทุกวันเลยมีนะครับ แล้วก็กำไรน้อยนะครับ ประมาณห้า ห้าเปอร์เซ็นต์มีนะครับกำไรมากประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มี นะครับ เพราะว่าของเรามันเป็นระบบ ถึงถึงจังหวะเวลาจะเปิดเหรียญเหมือนกันก็ตามนะครับ แต่ลักษณะการทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี เอ ไอ ของแต่ละคนเนี่ยคิดแตกต่างกันไป นะครับ บางคนอาจจะทำกำไรแล้ว บางคนอาจจะยังไม่ทำกำไร นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่อยากจะขอร้องสมาชิกคือหนึ่งนะครับ ตั้งค่าตามที่เราแนะนำนะครับสองนะครับ ไม่ควรยุ่งกับบอทนะครับ ปล่อยให้เขาทำงานเองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าใครมีความรู้ อย่างที่คลิปครั้งที่แล้วที่ผมสอนไปนะครับ ก็สามารถเอามาปรับปรุงใช้ได้เพื่อให้ผลกำไรได้มากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยุ่งกับบอทแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ แต่ตอนนี้ เอ่อหลังจากตัวปล่อยตัวเอ่อเวอร์ชัน Lady Mo นะครับ Lady M ผมใช้คำว่า Lady M ดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นสื่อกับมันนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี Lady C ออกมา Lady B ออกมา Lady B เนี่ยก็คือ สำหรับเก็บบิตคอยน์โดยตรงนะครับ แล้วก็ Lady M เนี่ยสำหรับเก็บเงินโดยตรง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราไม่ควรยุ่งกับมัน ยิ่งเวอร์ชันนั้นน่ะ มันจะเป็นเวอร์ชันที่เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะ มันจะลากกำไร แล้วก็มันจะสามารถสู้ตลาดทั้งสองอย่างได้ดีกว่า อ่ะทีนี้ เรามาดู ทุกคนเนี่ย เป็นห่วงเรื่องจังหวะตลาดขาลงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยแล้วบอทเนี่ยมันจะทำยังไงตลาดมันจะทำกำไรยังไงกับตลาดขาลงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่า พอจังหวะคือคือช่วงนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าตลาดเนี่ยมันยังเป็น bull อยู่ มันยังไม่สุดนะครับ มันยังไปไม่สุด ก็คือตลาดยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ มันยังไม่มีขาลงให้เราเห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะเปิดฝั่ง long นะครับ มากกว่าฝั่ง short เนี่ยอยู่ที่สองเท่าเวลาเป็นไม้แก้ นะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าเป็นตลาดขาลงเมื่อไหร่นะครับ เขาจะเปิดฝั่ง short มากกว่าฝั่ง long นะครับ เพื่อเคลียร์ปัญหาให้จบนะครับ แต่เขาจะไม่ได้เปิดสองเท่าเหมือนกับ ตอนฝั่งขาขึ้น นะครับเขาอาจจะเปิดเท่าตัวหรือ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า อันเนี้ยผมไม่รู้ อยู่ที่เขาคำนวณเขาคิดของเขาเองนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของเขา นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่สิ่งที่บอทเขาทำได้ดีนะครับ ก็คือเรื่องของ money management นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่ามีทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ เขาจะออกไซส์แค่ ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ถึงหนึ่ง ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะสิ ใช่ไหมไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของของ fund rate ด้วยซ้ำไป นะครับทำไมเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า ในบางกรณีนะครับที่เขาเข้าผิดทางเนี่ยเขาอาจจะต้องการใช้ margin ในการค้ำประกันเพื่อให้พอร์ตของเราเนี่ยนะครับปลอดภัย นะครับทุกคนที่ใช้งานมาเกินหนึ่งเดือนเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าอ๋อลักษณะการทำงานเนี่ย หลักๆเบื้องต้นนะครับสิ่งที่เขาคิดเป็นกฎข้อแรกของเขาคือนะครับ เขาจะรักษาเงินต้นไม่ให้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะ money management ค่อนข้างดีมากเลย นะครับ สิ่งที่เราไม่ควรทำอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ไม่ควรไปแก้ไม่ไม่ควรไปแก้ไม้ช่วยบอท เพราะว่ามันจะทำให้ ตัวนะครับไซส์ที่เขาคำนวณออกมาปุ๊บเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ ยกตัวอย่างพี่จอยนะครับเราไปสนกันไปแก้ไม้ช่วยมันกับการเป็นว่าไซส์ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังติดกันอยู่อีซุยนะครับติดกันมาหลายเดือนแล้วนะครับก็พยายามแก้กันอยู่ให้มันให้มันจบจบสิ้นนะครับ อ่าทีนี้นะครับสิ่งอ่าสิ่งที่เจอนะครับสิ่งที่เจอ มีคนพอร์ตระเบิดไหม มี ผมบอกเลยนะครับว่ามีคนโดน stop loss นะครับมีโดนไปทั้งหมดสองเคสนะครับ สองเคส น่าจะเป็นเคสที่เคสแรกเนี่ยน่าจะเป็นเคสที่เทรดเทรดเองนะครับเคสที่สองก็น่าจะเป็นเคสที่เทรด overtrade เคสที่สองที่เราเจอนะครับมีทุนอยู่สองร้อยนะครับ มีเงินอยู่สองร้อยนะครับแต่ ไปเปิดนะครับ fund rate หนึ่งพัน หรือสองพันผมจำไม่ได้นะครับคือเปิดแบบ oversize มากๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดทั้งหมด น่าจะหลายเกือบสามสิบเหรียญนะครับ เอาไม่เอาไม่อยู่ครับมันคือยังไงคือคือตลาดเนี้ยนะครับ เวลามันตลาดมันเวลาตลาดมันจ่ายเงินให้แจกเงินนะมันได้โคตรดีเลยนะถ้าถ้าคุณ overtrade เนี่ยนะครับแต่เวลามันเอาคืนนะครับคุณแบบไปทั้งพอร์ตเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวานะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา พอร์ตใครที่เงินต่ำกว่าเก้าร้อยดอลลาร์สหรัฐนะครับ บอทจะไม่ run เพื่อ รักษาเงินทุนของทุกคนนะครับ เงินหนึ่งร้อย สองร้อยนะครับมีความหมายครับอย่าเอามาเสี่ยงนะครับ โลกการลงทุนนะครับโลกการลงทุนเราต้องมองระยะยาวครับ วันนี้นะครับทุกคนอาจจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าดอกเบี้ยทบต้นนะครับคุณจะรู้ว่าพลังดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันเยอะขนาดไหนก็เวลาผ่านไปเมื่อประมาณหกเดือนคุณถึงจะเริ่มเห็นแบบออกกำไรต่อเดือนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ดูจาก ดูจากสมาชิกที่ผ่านมาครับที่ run ที่ run เกินปีนะครับทุกคนพอร์ตแบบ happy ยิ้มกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเวลาวงเงินมันมากขึ้นนะครับ อัตรากำไรมันก็มากขึ้นตาม นะครับ เรา เราสร้างบอทขึ้นมาใช้เองนะครับหลักๆเลยเราเอาเราเอาเอามาใช้เองนะครับเราใช้ดีเสร็จปุ๊บเราถึงจะเริ่ม ให้ทุกคนเข้ามาใช้พอทุกคนเข้ามาใช้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เรา ทีมพัฒนาเนี่ยคิดเสมอว่า เงินทุกเงินทุกคนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็เหมือนกับเงินของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องปกป้องมากที่สุดคือ นะครับเงินของสมาชิกทุกคนที่เข้ามา ใช้งานบอทเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เสียหายนะครับ วิธีการไม่ให้เสียหายนะครับ ก็คือ ทำตามคำแนะนำของเรานะครับ ก็คือตั้งค่าตามแนะนำ นะครับ ตั้งค่าตามแนะนำนะครับ ไม่ overtrade นะครับ แล้วก็เงินทุนน้อยๆอย่าถ้าไม่ยังไม่พร้อมครับ ไม่ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เราอยู่อีกนานเนี่ยนะครับ เราอยู่กันอีก จนกว่าตลาดคริปโตจะไม่มีนะครับ ซึ่งเรามองว่ามันน่าจะ อีก โอ้ไม่รู้อีกอีกกี่รุ่นต่อกี่รุ่นนะครับ เพราะว่า เราตั้งใจทำทำเข้ามาเนี่ย เพื่อชุมชนกลุ่มเล็กๆนะครับ กลุ่มเล็กๆ ผมบอกเลยนะ ว่ากลุ่มเล็กๆ ย้ำเตือนเลยเพราะว่า ทำตลาดกันมาแค่ประมาณ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สี่เกือบ
ประมาณเดือนกว่าค่ะ
ประมาณเกือบ
เราเราเราแข่งเทรดจบวันที่สิบสามสิงหา
สิบสอง อ่าสิบสาม
ใช่
ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ปัจจุบัน เอ ยู เอ็ม เราอยู่ที่ประมาณล้านหกนะครับ
ล้านหกแล้วเหรอคะ Congress yes.
ซึ่ง ถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าใครนะครับเข้ามาอยู่ในช่วงนี้นะครับ คุณสมัครเข้ามาแล้วยังไม่ใช้งาน ก็ให้เฝ้าดูสอบถาม คนที่ใช้งานมาปุ๊บเนี่ยว่าผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการใช้งานนะครับ ใช้ทุนเท่าไหร่ดีนะครับ ผมจะบอกว่านะครับ คุณใช้ทุนแล้ว คุณให้บอททำงานเสร็จปุ๊บ คุณสบายใจ คุณนอนหลับ นั่นคือเงินที่เหมาะสมกับคุณ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมใส่เข้าไป หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ แล้ว ผม happy มีความสุขกับ กับการที่บอท run พันหนึ่งโดยที่ผมไม่ต้องไม่ต้องดูบอทเลย ไม่ใช่ผมต้องมากังวลดูเช้าดูบ่ายดูเย็นอะไรประมาณนี้คือใช้แล้วต้องสบายใจ อันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ทำไมรู้ไหมครับ ผมสังเกตจากตัวผมเองนะครับ ผมมีพอร์ตพอร์ตห้าหมื่นพอร์ตหมื่นแล้วแล้วก็พอร์ตพันอีกเพียบเลยที่ผม test นะครับ พอร์ตพันเนี่ย ผมแทบไม่เคยดูเลย แต่กลับกลายเป็นว่าอีพอร์ตพันน่ะนะครับ แม่งโตดีโตดีแบบ <laughs> เพราะว่าเป็นพอร์ตที่ผมไม่ยุ่งอะไรกับมันเลย เป็นพอร์ตที่ผมแบบปล่อยแบบอิสระเสรีเพราะว่าเราต้องการ test ค่าต่างๆ ว่าเก็บสถิติต่างๆ ว่าเอ้ย ลักษณะการทำงานของมันอ่ะมี bug มีอะไรต่างๆไหมเราเราเก็บเราปล่อยหลายๆเซิร์ฟเพราะว่า ลักษณะการทำงานของบอทเรานะครับ มันเป็นมันเป็น มันเป็น decentralized decentralized server เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันจะกระจายค่อนมันจะมีมันจะเราจะมีเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ เอ่อ การทำงานของบอทเนี่ย มันต้อง run ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน คือมันไม่สามารถตายได้เลย แต่การตายของเซิร์ฟเป็นเรื่องปกติ ในการทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าเซิร์ฟไหนตายปุ๊บมันก็จะวิ่งอีตัวบอทเนี่ยมันก็จะวิ่งไปหาเซิร์ฟอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะมีเซิร์ฟอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็เลยต้อง test หลายหลายพอร์ตเพื่อดูว่าลักษณะการวิ่งของมันปุ๊บเนี่ยมันวิ่งไปเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะ ทำงานปกติดีกว่าดีไหมนะครับกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมเห็นคือ พอร์ตหลักพันที่ผมไม่เคยดูเลย นะครับ เติบโตอย่าง ก็ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้เยอะ อันนั้นคือไม่ยุ่งเลย ไม่ได้แตะไม่เคยดูไม่อะไรเลยแต่นานเข้าไปดูทีนึง max drawdown เท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าไม่เคยเข้าไปดูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สำหรับตัวที่ผม test อีกตัวหนึ่งก็คือเอ่อเหรียญแนะนำนะครับ อันเนี้ยสำหรับพอร์ตใหญ่ๆผมแนะนำเลยนะครับว่า ควรใช้เหรียญแนะนำนะครับ พอร์ตห้าหมื่นพอร์ตแสน นะครับ ควรใช้ประมาณนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ มี สิ่งที่ผิดพลาดกันหลัก ๆ เลยก็คือสาวน้อยร้อยเหรียญนะครับ นำทีมโดย น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยอยู่แถวนั้นป่ะ
จะเอ่ยอยู่ค่ะ จะเอ่ยเป็นคนที่เปิดเปิดร้อยร้อยร้อย position
ร้อยกว่าด้วยไม่ใช่ร้อย
ร้อยกว่า position นะคะ ซึ่งอันตรายมาก แต่ว่าเอ่ยบอกว่าเอ่ยกำไรแล้วค่ะ คุยกับเอ่ยแล้ว
โอ้ของเขากำไรเยอะด้วย
เอ่ยเอ่ยกำไรเยอะด้วย เอ่ย happy มากค่ะ ตอนนี้เอ่ยกำลังจะ ไปชวนการเงิน traditional มา invest ค่ะ <laughs> next step next step
ก็ ทำอย่าทำนะครับ ก็ไม่ใช่แค่เอ๋ยคนเดียวครับ มีอีกหลายคนนะครับ เพราะว่าเราดูพฤติกรรมการใช้งานของของสมาชิกทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อเปิดเปิดเองนะครับ อันเนี้ยเขาเปิดเองด้วยความไม่รู้นะครับ ก็คือไปกด on อย่างที่ผมอย่างที่ผมเอ่อเบื้องต้นนะครับ เรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ run เสร็จปุ๊บแล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยเลย ไม่ต้องทำอะไรนะครับ คอยเข้ามาดู สิ่งที่เราทำได้นะครับ สิ่งที่เราทำได้พูดย้ำเสมอหนึ่ง เราเข้ามาดูเสร็จปุ๊บเราเห็นกำไร เราพอใจกำไร เราสามารถกด close ได้นะครับ กด close ได้ มีตัวกำไรไหมว่าแป๊บหนึ่งนะ ไม่น่ามีตัวกำไรตอนนี้
อ่าแชร์หน้าจอด้วยค่ะ ไม่เห็นค่ะ
ไม่น่ามีกำไร แป๊บหนึ่ง ดูก่อนไม่มีตัวกำไรเลย ขาดทุนล้วนๆรอดาว รอดาวทั้งนั้นเลย โอเค รอบนี้ไม่มีตัวทำกำไรให้เราเห็น ก็โอเคเดี๋ยวนะแชร์ก่อนให้เห็น แชร์หน้าจอ แชร์หน้าจอ
คำถามขอช่วงท้ายนะคะ เดี๋ยวให้พี่ป๋อง run ไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ป๋องพูดจบจะมีพูดเรื่อง incentive นะคะคร่าวๆเนาะ อืม
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
โอเค แล้วก็ อย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับเอ่ออย่างเงี้ย สมมุติว่าสมมุติว่า มันมีกำไรแล้วกันนะครับ ถ้าเราเห็นมีกำไรเสร็จปุ๊บเราต้องการปิดกำไรนะครับ เราสามารถกด close ตรงนี้ได้เลย นะครับ กด close ตรงนี้ได้เลยปุ๊บมันก็จะปิดให้เรา นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีกำไรเหมือนทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ ต้นเดือน ค่อนข้างแห้งนะครับ ไม่เหมือนเดือนที่แล้ว ต้นเดือนมาดี ต้นเดือนนี้ต้นเดือนแย่ให้แย่นะครับ ก็ปล่อยไป ตามสภาวะตลาดนะครับ ได้มากได้น้อยอยู่ที่ตลาดให้อย่างที่บอกนะครับ โอเคแล้วทีนี้เรามา เอ่อ เรามา มีคนถามมากมายว่า เอ้ย แล้ว แล้วสำหรับ คนที่ช่วยแนะนำคนมาใช้งานนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนที่จะเอามาซื้อแก๊ส เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อแก๊สเราอะนะครับ อย่ามองเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำ